ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน Eminent Air
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันพุธนะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับก็ไปดูตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็เมื่อวานนี้ถือว่าเปิดทำการซื้อขายเป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับหลังจากที่วันจันทร์ก็หยุดเนื่องในวัน Memorial Day ไปปรากฏว่ามีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาหลายตัวนะครับแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้น อย่างสดใสนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านใหม่เดือนเมษายนปรากฏว่าเพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบเป็นรายเดือนแล้วก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค เดือนพฤษภาคมล่าสุดนี้ด้วยนะครับก็ปรับตัวขึ้นแตะระดับ เก้าสิบห้าจุดสี่ จุดนะฮะก็สูงกว่าเดือนเมษายน ซึ่งก็สะท้อนว่านักนักผู้บริโภคชาวอเมริกันเองก็ดูจะมีความเชื่อมั่นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่ออกมาก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่บวกขึ้นนะครับตัวนี้ก็ทำให้ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็เริ่มมากดดัน ความรู้สึกของนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็รับข่าวตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีของสหรัฐแล้วก็กังวลเกี่ยวเรื่องดอกเบี้ย ที่จะจะขยับขึ้นเร็วนะทำให้มีแรงเทขายจนกระทั่งดาวโจนส์นะครับปิดตลาดนี่ปรับลดลงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสี่แปด จุดนะครับ หนึ่งจุด ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขหลักร้อยนะส่วน NASDAQ ครับปรับลดลงไป ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับปรับลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหก จุด หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับส่วนยุโรปเองก็มีเรื่องของกรีซนะครับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องกรีซว่ากรีซอาจจะไม่มีเงินชำระเจ้าหนี้จนกระทั่งผิดนัดชำระหนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาดีแล้วก็ไปสร้างความกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นเร็วนั้นเป็นสองปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นยุโรปด้วยนะครับ อังกฤษนะครับดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนซึ่งเปิดเป็นวันแรกเหมือนกันนะครับวันจันทร์เขาก็ปิดทำการด้วย ก็ปรับลดลงไป แปดสิบสองจุดเจ็ดสาม จุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค เยอรมันครับลงแรงทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด จุดแปดแปด จุดนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับลดลงนะครับแล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ก็ปรับลดลงไป สามสิบสามจุดหกสาม จุด ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าปรับลดลงกันหมดเลยนะครับทั้งยุโรปแล้วก็สหรัฐเมื่อคืนนี้ซึ่งก็ส่งผลมาถึงเช้าวันนี้ของตลาดหุ้นเอเชียนะครับก็เป็นวันที่ดูจะไม่สดใสครับเพราะว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นที่ยุโรปแล้วก็สหรัฐซึ่ง ดัชนีหุ้นนั้นปรับลดลงนั้นก็มาเช้าวันนี้นิกเกอิช่วง เก้านาฬิกานี้อยู่ในแดนลบนะครับ ห้าจุดห้าห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ห่างเส็งฮ่องกงก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์นะครับสเตรทไทม์ปรับลดลงอยู่ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ก็ อยู่ในแดนลบนะครับโดยอินโดนีเซียปรับลดลงอยู่ ยี่สิบสี่จุดหกหก จุด ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ปรับลดลงอยู่ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ จุดหรือว่า ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ คงมีเพียงจีนนะครับที่ช่วง เก้านาฬิกานี้บวกอยู่เล็กน้อยนะครับ สี่สิบสี่จุดสามห้า จุดแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เข้าไปตรวจสอบก็เห็นว่าไปไปจมอยู่ในแดนลบแล้วนะครับ ส่วนหุ้นไทยครับเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ปิดตลาดนี่ก็เป็นปิดในจุดต่ำสุดของวันนะครับก็คือปรับลดลงไป สิบจุดหนึ่งแปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีก็หลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ยังเบาบางอยู่นะครับ สามหมื่น ล้านบาทนะครับโดยเมื่อวานนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสถาบันแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธินะครับโดยสถาบันขายสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า ล้านบาท บัญชีหลักทรัพย์ก็ขายสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับก็ต่างชาติเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทแล้วก็รายย่อยก็ซื้อสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับส่วนทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันเลยนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิสารและก็ท่านผู้ชมครับผม
ดูต่างประเทศแล้ววันนี้หุ้นไทยจะเป็นอย่างไรครับ
ทางสวัสดีตอนเช้ามอง จั่วของงานรีเสิร์ชสวัสดีตอนเช้าไว้ว่าปัจจัยลบถาโถมครับ กลยุทธ์การลงทุนวันนี้เนี่ยเซ็ตโดนปัจจัยกดดันตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับการวนกรีดในการผิดนัดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเฟดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินของสหรัฐอเมริกาที่มีการแข็งค่าขึ้นจะส่งผลทำให้กลุ่มพลังงานนั้นมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่ลงนะครับจะกดดันกลุ่มพลังงานในบ้านเราจะทำให้เซ็ตเนี่ยมีโอกาสหลุดลงไปหาจุดโลเดิมที่หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับกลยุทธ์นั้นยังเน้นลดพอร์ต ขณะที่นักเก็งกำไรเนี่ยพักไว้ก่อนถ้าอยากจะซื้อหุ้นเนี่ยต้องเป็น select เป็นรายรายตัวไปนะครับวันนี้หุ้นแนะนำในการ select เป็นฮานากับทุนใหญ่ส่วนหุ้นปัจจัยพื้นฐานนั้นวันนี้นำหุ้น บี ที เอส Group Holding เพิ่งออกผลการงานมาเมื่อวานเนี่ยนะวันซืนกำไรไตรมาสสี่ทับห้าแปดเนี่ยสูงกว่าที่คาดอัตรากำไรเนี่ยพอต้นทุนเนี่ยต่ำลงนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวกำไรเนี่ย มีลักษณะทำให้เติบโตมากขึ้นโครงการระบบขนส่งสายใหม่และปัจจัยจะช่วยทำให้ บี ที เอส ปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอัพไซด์ในราคาหุ้นทำให้ราคาหุ้นเนี่ยจะมีได้ถึง สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ เล่นตาม book value ปี ห้าเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ซื้อ บี ที เอส ครับ ลงทุน บี ที เอส ราคาเป้าหมาย สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ครับพี่ไพศาลครับผม
ครับขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เอาละครับเราไปพักกันนะครับแล้วก็ช่วงหน้ามาดูราคาน้ำมันทองคำครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่น จวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ส่งผลทำให้ดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่านั้นก็ไปกดดัน นะ สินค้าโภคภัณฑ์นะครับโดยเฉพาะน้ำมันครับเมื่อคืนนี้ก็ร่วงลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ โดย West Texas Intermediate หรือ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับปรับลดลงไปเมื่อคืนนี้จากผลของดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับหนึ่งเหรียญหกสิบเก้าเซนต์ นะก็ปิดที่ห้าสิบแปดเหรียญสามเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับส่วนเบรนท์ครับปิดที่หกสิบสามเหรียญเจ็ดสิบสองเซนต์นะครับก็ปรับลดลงด้วยนะครับหนึ่งเหรียญแปดสิบเซนต์ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้นะครับทั้งเงินเยนทั้งยูโรนี่เห็นอ่อนค่าชัดเจนนะครับเยนนี่ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ยูโรนะครับก็แข็งค่าขึ้นมาประทานโทษอ่อนค่าลงไป โดยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับก็ หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดแปด ดอลลาร์ต่อยูโรแล้วนะครับส่วนเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาก็ต้องถือว่าอ่อนค่านะครับแต่ว่าเมื่อ สามสิบสามจุดเจ็ดสี่ ช่วง เก้านาฬิกานี้ก็ถือว่าทรงตัวจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น bias ไปในทางที่ยังอ่อนค่าอยู่นะครับสำหรับเงินบาทนะครับ ส่วนทองคำเมื่อคืนนี้ดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ทำให้ทองนี่ถูกเทขายแล้วก็ร่วงแรงเลยนะครับปรับลดลงไปถึง สิบเจ็ดเหรียญสิบเซนต์แล้วก็หลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับส่วนบ้านเราเมื่อวานนี้ทองนี่เปลี่ยนแปลงทั้งหมดสามครั้งเบ็ดเสร็จแล้วปรับลดลงไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำส่วนเช้าวันนี้ครับมาดูครับประกาศราคาครั้งแรกก็ ปรับลดลงไปเพียงห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเงินบาทนี่อ่อนค่าไปถึง สามสิบสามจุดแปดสอง เลยนะครับแม้ว่าเขาจะอ้างอิง Gold Spot ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เหรียญก็ตามนะครับแต่ว่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็ช่วยพยุงไว้ทำให้ บาท ค่าราคาทองคำเช้าวันนี้ของบ้านเราลดลงไปไม่มากนะครับห้าสิบบาทต่อบาททองคำครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ